กว่าภูเขาอูฐเอ้ยไม่ใช่
อ่าอะไรนะฮะหุบเขายินเหมือนกัน
วิวดีมาก ขี่อูฐครับผมโอ้โห ลงดี แล้วมันไหลขึ้นอ่ะ ไหลขึ้นไปในทางที่มันเป็นเนินสวนทางกับ เนี่ยมันไหลขึ้นกลับมาสวนทาง นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถพ้นเดี๋ยวรถพ้นเห็นไหมครับ บางคนเห็นว่านอกจากได้ภาษาอาหรับแล้วจะได้เมียอาหรับกลับไปด้วยนะ และทุกคนเห็นไหมครับเนี่ย สวนอินทผลัมเต็มเลยคือมันเป็น เหมือนบ้านเราอ่ะกิมมิคของบ้านเราอ่ะก็คือจะเจอสวนปาล์มสวนยางตลอดเส้นทางใช่ไหม ที่ในเมืองมะดีนะห์เนี่ยก็ไม่ต่างกันครับ ตลอดเส้นทางตลอดเส้นทางข้างๆทางเนี่ยเราจะเจอเป็นสวนอินทผลัม คือ ตลอดเส้นทางเหมือนกันสังเกตที่ตอนที่เรานั่งรถไฟมาเราก็จะพอเข้ามาดีนะเราก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นสวนอินทผลัมแล้วฮะนี่ครับ สวนอินทผลัม นี่ครับทุกคนมันก็มี ทะเลทรายอย่างนี้ใช่ไหมมีกิจกรรมขับรถ เอ ที วี ด้วยแหละครับนี่ อ๋อมีอูฐ เอ ที วี ด้วยนะเนี่ย นะฮัน และคุณเห็นไหมฮะที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นนะครับ
เนี่ย
ตัวอย่าง
อ่าอย่างกับสวนสาธารณะนะฮะทีนี้คือสวนสาธารณะ ดีๆนี่เองฮะแล้วก็มีขนำนะฮะมีลูกหนำอยู่ด้วยฮะน่ะมีลูกหนำขาวๆคนก็จะจอดไปนั่งพักนั่งปิกนิกกันตรงนี้เยอะมากครับเนี่ยตัวอย่างอันนี้คือเรามายังเช้าอยู่นะเพิ่งจะแปดโมงกว่านะขนำเยอะเลยครับแถวนี้ลูกหนำลูกหนำ ดวงอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นตรงนั้นเลย และเรามาถึงที่นี่ครับเขาเรียกว่าภูเขาอูฐเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าภูเขาแม่เหล็กแต่ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กนะ
อูดก็อูดแล้ว
อันนี้เป็นแลนด์มาร์กอันแลนเป็นแลนด์มาร์กที่ที่มาแล้วต้องมาเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้มันมีมันมีสองอย่างที่น่าสนใจนะฮะ
ที่นี่
คือ บริเวณตรงเนี้ยครับ ขนานนามว่าเป็น อ่าหุบเขาแม่เหล็ก ใช่เพราะว่าตอนที่เราผ่านมาเมื่อกี้ มันเป็นเนิน slope ลงมาใช่ไหมครับเป็นถนน slope ลงมาอย่างนี้แต่คน ที่อยู่ข้างทางที่เราผ่านอ่ะ เขาตั้งขวดน้ำแล้วขวดน้ำมันไหลขึ้นอ่ามันเป็นเหมือนอ่าหุบเขาแม่เหล็ก
อ๋อ slope ลงแต่ว่ามันไหลขึ้นอืมแม่เหล็กดูดขึ้นไป
ใช่ แล้วสถาน ไม่รู้ดูดหรือว่าดัน <laughs> ไม่รู้ดูดว่าดันแต่ว่า นั่นแหละครับ บริเวณนี้มันก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าวาดีจิน หรือว่าเป็นหุบอ่าอะไรนะฮะหุบเขายินเหมือนกัน ก็คือที่เป็นที่เลื่องลือว่ายินอ่ะอาศัยอยู่ที่นี่ ใช่เป็นที่เลื่องลือกันว่ายินอ่ะมาอาศัยอยู่ที่นี่
อืม อืม
แล้ววิวตรงเนี้ยมันจะสวย ตรงที่ภูเขามันโอบล้อม
ใช่ภูเขาโอบล้อมสวยมากนี่ เราอยู่กลางภูเขาแล้วเนี่ยกลางหุบเขาที่เขาว่ากลางกลางอุบหุบเขา วิวดีมาก ขี่อูฐเดี๋ยวเราจะไปขี่อูฐ ฮะและเดี๋ยวเนี่ยฮะเราจะขี่อูฐครับผม เท่าไหร่อ่ะต่อต่อคันต่อคน
ไอ้ขี่ด้วยกันนะ
คนละสิบเหรียญคนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ
ก็ก็ครับ ก็ไอ้ดีๆนะขึ้นมาขึ้นก็ก็ไอ้แน่อย่างเดียว
โอเค บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้โห โอ้โห
จับให้แน่นๆนะจะอุ่นมันเดินแรง
โอ้อูฐมันเดินแรงครับโอ้โห อย่าพาให้อูฐตกใจนะครับ โอ้โหครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคาอูฐเอ้ยไม่ใช่บนหลังอูฐ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
นี
จับแน่นๆเลยนะ
่ โอ้โห bye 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 กับมือไหนดี ไม่กล้าไปไม่กล้าไปมือเลย
ใช่ใช่
นี่อือหือนี่คือการขี่อูฐครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เท่ากัน ที่นี่บรรยากาศดีกว่า
นี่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 
ตรงนู้นมันมีตัวเลขตัวเลขหนึ่งไงเป็นพวกอะไรนะ
เขาพาไปถึงไหนไม่รู้
เอ ที วี อ่ะ
อ่า โอเค ดึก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  นี่ครับ แค่นี้ พา พากูมาเวียนแค่นี้
เนี่ยถ่ายมุมหน่อยมุมเนี่ยสวย
อ๋อมุมนี้สวยมุมนี้สวย มุมนี้สวย นี่
แล้ว
นี่
<laughs>
อ่า
ฮะ let's go
โอ้แต่วิวสวยนะฮะ แต่มันก็ คือมันไม่เหมือนขี่ม้าอย่างหนึ่งอะ คือเวลาเราขี่ม้าใช่ไหมหนึ่งมันเตี้ยกว่านี้ สองม้าคือมันเป็นจังหวะดีกว่านี้ จังหวะสองจังหวะดึงดึงอันเนี้ยดึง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  <laughs> โอเคจอด จอดจอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงดีเลย <laughs> ลงดีลงลงดี ลงดี โอ้โหลงไม่สู้ไม่เสียงกูเลยนะมึง โอ้ โอ้โหอัลฮัมดุลิลละครับสุดท้ายกลับมาอย่างปลอดภัย <laughs> ขาสั่น <laughs> เออผ่านเลยครับคุณไก่เออไก่ อืม
จบได้ไหมตอน
อ่ะ
ลองเนี่ยถ้าไม่ได้เดี๋ยว
ฝั่งนี้มีอะไร
นี่แต่ช่วงหน้าหนาวคือฟินฟินนัดเลยป่ะ
ฟิตนัดเลยนี่เนาะ
โอ้แบบว่าอะไรก็คือมัน หายไปหมดเลย
ไม่แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ร้อนนะ
อืมครับ
อากาศตอนนี้ไม่ได้ร้อนนะครับทุกคน
อากาศอากาศปกติ
โอ้มีที่นั่งมีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วย โอ้โห
มาตัวเดียว
อ๋อมันมีเหมือนกันมาตั้งกงตั้งแคมป์ได้ด้วยนะที่เนี่ย อืม อืมวิวได้นะฮะที่นี่
ตรงนี้สัก
นี่ครับยังไม่หมดยังไม่หมดบอกขึ้นบนโน้นก็ได้ โอ้โหนี่บนที่สูง โอ้โห นี่ครับบนที่สูง อือหือ วิวได้เฮ้ยเด็กๆจ่ายเบี้ยขาอูฐอะไรยังพี่ตลกมากเลยฮะ ขี่อูฐเสร็จแล้วลืมจ่ายตังค์ครับเขาไม่ทวงเลยนะนี่เดินออกมาถึงเนี้ยนึกขึ้นได้ลืมจ่ายตังค์เดินกลับเข้าไปนะให้ฟารุกเข้าไปจ่ายคือเขาไม่คิดจะทวงเราเลยอะว่าเราอะลืมจ่ายตังค์ อันนี้มันควรไง
เออเผลอๆมันถ้าถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นอะไรนะ slope อ่ะมันจะเร่งด้วยแหละ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเขา แม่เหล็กนะฮะแล้วเขาบอกว่าแม่เหล็กเดี๋ยวผมจะลองดูว่าแม่เหล็กเป็นไงตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในที่เรียบนะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในที่ที่มันสม่ำเสมอนะก็คือทางที่ผมอยู่นะมันจะสูงกว่าทางนี้ ทางนี้มันจะเป็นเนินลงไปนิดนึงแต่เขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเราเนี่ยมันจะโดนทวนมาเอง มาเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะ
เนี่ยให้เอารถปล่อยเกียร์ว่างเลย
ปล่อยเกียร์ว่าง ปล่อยเฮ้ย นี่ปล่อยเกียร์ว่างใช่ไหม เฮ้ยนี่รถปล่อยเกียร์ว่างครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวขับมาใหม่ขับมาใหม่เอาตรงเนินตรงนี้เลย กลับมาใหม่เอาตรงเนินตรงนี้เห็นชัดเจนตรงนี้ดีกว่า ชัดเจนนะฮะ เนี่ยที่เขาเรียกว่าภูเขาแม่เหล็กอะฮะมันเป็นเนินลงนะฮะคือถ้าเราใช้เกียร์ว่างอะคือมันมันต้องลงมันต้องลงไปอยู่แล้วมันปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวให้รถคันนี้นะอยู่บนเนินทางนี้อะทางทางซ้ายทางผมซ้ายผมทางเนี้ยจะสูงกว่าทางนี้นะแล้วเดี๋ยวเราดูพอเขาปล่อยเกียร์ว่างเฮ้ยมีรถมาข้างหลังมีรถมาข้างหลัง นั้นปล่อยเกียร์ว่างแล้วมันไปข้างหลังทันทีใช่ไหมไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้คันนั้นเขาเขาเขาผ่านแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวคันนั้นก็ผ่านไป อ่ะเอาปล่อยเกียร์ว่างครับ เกียร์ว่างปั๊บ นี่ครับ อันนี้คือไม่เหยียบนะมีคนข้างหลัง <laughs> อันนี้คือ โอ้โหอันนี้แบบคนมาทดลองกันเยอะนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์อันนั้นขับไปข้างหน้านะแล้วมันลงเนินนะทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหมครับมันลงเนินแล้วเดี๋ยวพอปล่อยรถ พอปล่อยเกียร์ว่างปล่อยเบรก นี่ครับพอปล่อยเกียร์ว่างปล่อยเบรกแล้วมันจะมาเองอย่างนี้เลย นี่คันน้นเร็วกว่านี้อีก โอ้โหอันนี้ของแท้ ถ้าว่าเห็นอันนี้ไม่เชื่อมี โอ้อันน้นเร็วอันน้นก็ปล่อยเกียร์ว่างไปเร็วกว่าอีก อ่ะ เอ้านี่คนขับรถไม่อยู่คนขับรถไม่อยู่คนขับรถไม่อยู่แล้วปล่อยรถไปเองนะโอ้ต้องไปเหยียบเบรกเองเลยอะ แล้วเผื่อว่ารถอย่างเดียวนะมองเห็นไม่ชัด เรามาดูขวดน้ำที่ที่เนี่ยที่อาหรับเขาลองอยู่เดี๋ยวผม
เขาเขาเขาโยนลงไปแบบ
เออ
ตามตามแนวโน้มถ่วงปกติอะ
ทางโน้นมันจะต่ำกว่านะที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะถ้าปล่อยอ่ะมันจะไหลไปทางนี้นะแต่นี่พอปล่อยไปครับมันไหลกลับทางนี้เลย เนี่ยมันไหลขึ้นกลับมาสวนทางสวนทางเลยจริงๆ
เมื่อกี้เขาเขาโยนอะไรอ่ะให้มันลงไปเนี่ยอะไรนะ
โยนเหรอ
ไม่ใช่เขาไถ
ถ้ามันไหลขึ้นอ่ะ ไหลขึ้นไปในทางที่มันเป็นเนินสวนทางกับ คือมันไม่ใช่แค่แม่เหล็กไง มันเป็นทุกอย่างอ่ะดู คือที่จริงทางเนี้ย มันเป็นเนินลงลาดลงไปเลยนะลาดลงไปเลยแต่พอปล่อยอ่ะถูกดึงกลับมาหมดเลยครับ ถูกดึงเหมือนที่เราเห็นในรถตะกี้ครับนั่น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 หน้าขวดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูทางโน้นก็ได้ ผมไปดูทางนี้กัน นี่ขวดน้ำ แล้วเหมือนบอกนะครับไม่ใช่แค่เรานะคือโน่นคนมาจอดแวะทดลองกันเยอะมากอะครับทุกคนตรงนั้นเป็นเนินเนินเห็นได้ชัดนะครับเนินลงไปเห็นได้ชัดเลย เนินที่จะลงไป ตรงนี้เป็นเนินอย่างเห็นได้ชัดนะครับทางซ้ายผมอ่ะจะสูงกว่าถ้าเป็นไปทำแรงโน้มถ่วงมันก็จะไหลลงไปทางขวานี่ครับขวดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมไหลมันไปทางนี้ก่อน แล้วก็ นี่นี่นี่ นี่ มันไหลกลับมาครับมันไหลกลับมาขึ้นมามันไหลขึ้นมาบนที่สูงเลยนะ นี่มันขึ้นมาบนที่สูงเลยนะเห็นคนเห็นไหม นี่จริงๆอืมแต่พอเราปล่อยสำหรับที่นี่ครับมันจะสวนทางขึ้นมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกเลยครับนี่ครับขวางขวานะขวามือนะฮะขวามือฝั่งนี้นะฮะ จะเป็นที่เนินตรงนี้เป็นเนินนะครับเนินลง เนินนี่เนี่ยเนินขึ้นอันนี้ขึ้นไปแล้วนะ แต่กี้ทางเนี้ยมันลงแต่เนี่ยครับมันไหลไปอย่างนี้จริงๆนะมันไหลขึ้นไปบนที่สูงอ่ะ เนี่ยที่นี่เขาเลยเรียกว่าเป็นภูเขาแม่เหล็กแต่มันไม่ได้ดูดเฉพาะเหล็กนะทุกอย่างเลยเหมือนที่ผมทำให้เห็นตะเกีย
ลองดับเครื่องอ่ะ ตรงนั้นดูอ่ะ
เดี๋ยวน้องก็จะขับไป แล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ปล่อยเกียร์ว่าง ถ้าว่า เป็นปกติมันต้องไหลไปทางนี้แล้วครับ เนี่ยดับเครื่องปลดเกียร์ว่างถ้าเป็นปกติมันต้องไหลลงไปหน้านะครับแต่พอดับเครื่องปล่อยเกียร์ว่างเนี่ยน้องก็ลงมาเลยนะ เนี่ยน้องก็ลงมาเลยปลดเบรกเรียบร้อยปล่อยเกียร์ว่างแล้วรถมันก็นี่ผมอยู่กับที่นะผมอยู่กับที่นะนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถพ้นเดี๋ยวรถพ้นเห็นไหมครับ เอาอีกที่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันไม่ได้ลงตามแรงโน้มถ่วงแต่มันถอยนั่นนะน้องก็อยู่บนรถนะน้องเขาไม่ได้ลงมาเห็นไหมครับทุกคนนี่แหละมาชาอัลลอฮ์ ดับเครื่องปลดเกียร์ว่างแล้วมันก็โดนดูดกลับมาซึ่งจะสวนทางกับฝั่งนี่ฝั่งฝั่งที่เนินลงสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่นี่เลยตั้งชื่อว่าเขาแม่เหล็กครับ โอเค ไป โอ้